วันนี้ก็มาเจอแอดมินหน่อยนะเพิ่งขนกรงแมวมา ได้เนี่ยจะเที่ยงคืนแล้วโอ้เหนื่อยเหนื่อยแตกเลยเนี่ยทองเนี่ยเห็นไหมมันขึ้นมาอีกแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวให้ดูแอดมินในพอร์ตของแอดมินน่ะเห็นปะทองอะได้กำไรเยอะมากเลย ซื้อขายเห็นนะ57,000กับ21,000นะอันเนี้ยซื้อขายไม่ได้รอบเดียวนะหลายรอบในวันเนี้ยปวดหัวทั้งวันเลยวันนี้นึกว่าจะต้องทำคือกะจะคำนวณกาล่าว่าจะวางแผนนะไม่ได้วางแผนเลยเพราะว่าทองมันเหวี่ยงมากเลยแต่แอดมินก็ได้กำไรนะเพราะว่า เนี่ย ก่อนหน้านี้ทองมันอยู่สี่ จำได้ว่าแอดมินอ่ะซื้อไปที่4,010อะประมาณเนี้ย4,010อาจจะบวกลบนิดหน่อยๆอะไรเงี้ย4,010ใช่แอดมินซื้อไปจุดนั้น ซื้อไปประมาณ1.5 ล้านบาทอ่ะ และพอวันอังคารอ่ะมันกระโดดเลย141884อ่ะก็ขายเลยดิเดี๋ยวให้ดู เนี่ยเห็นไหม เห็นไหม <coughs> แอดมินซื้อไปเมื่อคืนมันไล่ตามเวลานะเพราะไล่ตามเวลาที่เราตั้งออเดอร์นะจากล่างขึ้นบนอ่ะเห็นป่ะ พอเปิดมาแอดมินขายเลยไหมเห็นไหมออเดอร์ที่มันเดือน GOZ อ่ะ4184.3แอดมินขายเลยขายทั้งสองอย่างเลยขายเลย ขายตัวนี้ด้วย GOZ GF 10 Z ด้วยขายพร้อมกันเลยขายแล้วก็มาซื้อใหม่แล้วก็ขายอีก ขายใหม่แล้วก็ซื้อใหม่อีก <laughs> หลายรอบอ่ะหลายรอบมันเหวี่ยงแรงมากนะทองคือมันไม่ได้ว่า41884แล้วมันก็ขึ้นต่ออีกนะขึ้นไป4,200อ่ะแล้วก็มันก็ย่อลงมา ประมาณ4,130อ่ะ4,110อ่ะมันย่อลงมาทีเป็นร้อยนะขึ้นลงนี่เหวี่ยงกันเกือบร้อยอ่ะ มันเยอะมากเลยทำให้แอดมินได้กำไรเนี่ยเลยเทรดสนั่นเลยพอมันจะย่อมันก็เริ่มทยอยซื้อปุ๊บปุ๊บใช่ไหมแล้วก็ไปปล่อยขาย <coughs> เนี่ยตอนนี้เหลือสัญญาเดียวแล้วเห็นปะ ได้กำไรมา 2,000 กว่าเก็บไว้ก่อนไว้รอมันขึ้นมากกว่านี้ก่อน เดี๋ยวดูก่อน จะซื้อขายดีไหม ยังไม่ขายเกือบแล้วเดี๋ยวจะขายดีหรือเปล่าเดี๋ยวอ่ะ ขายเลยแล้วกันขายให้ดูเลยกันนะ ง่ายๆขายไปเลยกันนี่ ไม่ต้องวุ่นวายอะไรเนี่ยขายเลยขายให้ดูเลยเนี่ยแอดมินก็ตั้งไว้เนี่ยแอดขาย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  อุ้ยมันขึ้นไปเยอะๆอีกอู้ ขึ้นไปเยอะทำไมเนี่ยขายเดี๋ยวขายให้ดูเลยจึ๊บ เรียบร้อยแล้วเนี่ยเห็นปะก็ขายก็ได้กำไรอีกแล้ว เนี่ยมันก็ไปรวมเพิ่มขึ้นอีกอะเห็นปะเนี่ยขายได้ง่ายๆเนี่ยขายซื้อขายขายเนี่ยง่ายมากเลยเนี่ยขายแล้วก็ได้กำไรโหขึ้นไปอีกไม่เป็นไรขึ้นก็ต้องปล่อยแล้วอะ ต้องปล่อยเลยตามเลยแล้วเราขายไปก่อน แล้วก็พอขายเสร็จใช่ไหม เราก็มาดูโหเห็นว่าหลายหน้าเลยเนี่ยเป็นหน้าเลยเนี่ยเห็นป่ะทองทั้งนั้นทองล้วนๆ <laughs> ทองเยอะที่เป็นนิดเดียวช่วงนี้เน้นทองอ่ะเลยไม่ได้มีเวลามาดูกาล่าเลยตอนแรกวันนี้แอดมินว่ากะจะวางแผนกาล่าไม่ได้วางแผนเลยกลายเป็นต้องมานั่งดู บางทีขึ้นลิฟต์มาก็ต้องมานั่งดูอ้าวทองได้ต้องขายแล้วเหรออุ้ยมันขึ้นมาเร็วจังอะไรเงี้ยนั่งคิดเรื่องทองกันตลอดเลยไม่มีเวลาทำอย่างอื่นเลยโอ้ มันก็มีข้อเสียข้อดีข้อเสียนะเห็นป่ะทุกวันนี้มันยังวิ่งต่อนะเรามาวางแผนทองต่อดีกว่า ว่าทำไงกับมันดี G O Z แอดมินเล่น Z นะ ขายไปแล้วเนี่ยปล่อยไปก่อนเดี๋ยวย่อมาใหม่ย่อประมาณสัก14150น่ะ ก็ซื้อไม้หนึ่งก่อนแล้วก็ประมาณ41ต้นๆน่ะค่อยซื้อเพิ่มอีก เนี่ยรออยู่แต่ถ้าเกิดมันมาตรงนี้นะรอตรงนั้น1450กับ14ต้นๆ14ไม่ใช่1ไม่ใช่14พูดผิด 4,100 ต้นๆน่ะกับ 4,150 อ่ะถึงจะซื้อสองจุดนี้ก่อน วางแผนไปอย่างนี้ก่อนนะแล้วค่อยว่ากันเนี่ยแหละวางแผนทองเพราะว่าเราขายหมดแล้วไงเพิ่งขายไปให้ดูเมื่อกี้เนี่ยเห็นป่ะขายก็คือ GOF 10อ่ะตัวบนอ่ะขายไปแล้ว เนี่ยทองก็เลยตอนนี้ไม่มีแล้ว ต่อไปก็เดี๋ยวต้องมาซื้อต้องมารอมันย่อแล้วซื้อนะก็มันต้องมีย่ออีกอ่ะ แต่ตอนนี้เราปล่อยไปแล้วเราต้องรอก่อน 4150 กับ41 4100อ่ะเดี๋ยวค่อยซื้อประมาณนะประมาณอาจจะไม่ได้เป๊ะๆขนาดนั้นเพราะแอดมินก็ไม่ได้มีเวลา โอเคตัดคลิปก่อน